ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางคนเดิมนะคะ มื้อนี้นะคะ แอดพามาติดตามหลวงปู่ 40 นะคะท่านผู้ชมค่ะ มาเบิ่งว่าหลวงปู่สิได้หยังต่องวดนะคะ ก็เชิญท่านผู้ชมติดตามนำกันเลยค่ะ
แก้ไม่ท่านนะ
เท่านั้นแล้วค่ะปู่ <laughs> ก็เลยบอก FC ว่าไปตามมันปู่ 40 แล้วยัง เดี๋ยวเลิกงานสิไปตามมาสนอกค่ะ
ซื้อก็ซื้อยากว่าซั่นเนาะ
ค่ะ แม่นอยู่
โอ้ย อิหยังก็บ่มี เขาบ่ขาย
เขาบ่ขาย เขาย้านตายคือกันเนาะปู่เนาะ
แม่น
เจ้ามือก็ย้านค่ะ โอ้ย
ย้านแฮงครับ
ค่ะ ย้านก็ย้านบ่พอดำพอดี
คันแม่นออกก็บ่ได้เงิน
แม่นค่ะ เพราะว่าจากเสียงสะท้อนเข้ามา เขาเจ้าเอามาคืนหลาย
แม่น คืน
เพราะว่าเจ้ามือย้าน
คันผู้ใดบ่คืน
ให้คืนค่ะ
ร้อยละ 20 ให้ 20 เปอร์เซ็นต์
อ๋อ ยัง 20 เปอร์เซ็นต์บ่
ผู้ใดกล้าเอาก็เอา
ค่ะ
ส่วนมากมันบ่กล้าเอาเนาะ
อืม
40 50
ค่ะ
50 เขาเอาอยู่
เขาก็บ่ให้คนขุมเด้
มันก็บังคับไปคืนในตัวแล้วเนาะ
แม่นค่ะ แม่น บังคับให้คืนในตัว
ถ้าเอางวดใหม่ ถ้าเอางวดใหม่
แม่นค่ะ แม่น
คนสุดท้ายก็จะหาซื้อบ่ได้บัดนี้
ค่ะ ค่ะ ขน้อยว่ามันสิเป็นจั่งซี้ มันก็เลยบ่เข้า เพราะว่ามันเต็ม มันยังหลายอย่าง
ต้นทองม่วงนี่ของมัน
ก็เลยเฮ็ดให้
ทั่วไปเนาะ
ค่ะ
ขนาดเฮาวงกลมหมีเขาเจ้าเป็น 92 ไปอั้นนำเฮาอยู่
เออ
แล้วบักข้าวว่านี่ปลูกอ้อม
เขาเจ้าล็อกใส่อันมื้อเลือกตั้ง
แม่น
ขน้อยว่า
งวดหน้าจักสิเป็นของเฮา
แม่นค่ะ
งวดหน้าเป็นของปู่ 40 ก็คักงวดหน้า
งวดหน้าของปู่เฮ็ดหรือบ่คะ
โอ้ย เฮ็ดก็เฮ็ดอีเหรียญใบหนึ่งเนี่ย เฮ็ดไว้ว่าท่านได้เน้นก็เจ้า
โอ้ บ่ให้เน้นติ
แม่น นี่เฮ็ดทิ้งไว้อยู่นี่ พวกประหัตพวกหยังก็อย่าว่าเฮ็ด เซียนอุดรเพิ่นมาเฮ็ด มาเฮ็ดใส่ มาคำนวณใส่นะนี่
มาเฮ็ด โอ้ มาเฮ็ดใส่ของหลวงปู่บ่
มันสิเป็นอยู่เจ็ดคู่
โอ้ นี่แม่นบ่ค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เจ็ดคู่ เจ็ดคู่จะมี 2552 2112 3663 3113 2662 บ่ปู่
แม่น
4114 8118 นะคะ
นี่นะ
อันนี้คือหยังค่ะ ข้างนี้
อันนั้นตัวสูตรเอามาตัดมันซื่อดอก
อ๋อ สูตรเอามาตัดซื่อๆ
25 งวด
อัน 235 คือหยังนี่
มันก็จะเอามาคำนวณใส่ พวก
มันบ่ทันแม่นเงานะแต่ว่า
ทั้งเซียนอุดรเขาเจ้านะ
อืม
การมันขึ้นรวมหัวแล้วการมันนั่นมันเงางามแล้วการมัน
นี่มาคำนวณใส่
คำนวณใส่ติ
สถิติของมัน
เป็นนั่นอยู่
สถิติของเขานี่มันจะเป็นประมาณ30งวดที่30
นี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นงวดก่อนมันงวดที่24 เลขติดมันนะเฮาตามเลขวิ่งมันนะมาในเลขวิ่งมันพันหลุดนะ
อืม ค่ะค่ะ อ
พอเฮาเลขออกแล้วเฮาก็เอาสถิติละลายหลดสำหรับว่า
ื ม ค่ะ
บ่ได้เน้นน้อยตัว
อืม อันนี้คือสูตร
เต็ม
ใดปูนี่สูตรเต็มแม่นบ่
สูตรเต็ม งวดที่แล้วมันก็
อันนี้คือสูตรเต็มของปู่ 40นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ คร่าวๆต่องวด หลวงปู่ยังไม่ได้เน้นค่ะ
เฮาเอาสูตรตัวที่มันเดินดีนี่แหละจังไง
ค่ะอันนี้สูตรเดินดี
เดินยาวๆเนี่ยเป็นเดิน สั้นได้พันหลุด
อืม
ตัวยาวก็มีสิทธิ์หลุดได้คือกันนะว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ของบ่แน่นอน
ค่ะ
แต่ว่า มันเดินดีเนี่ยจังน้อยเฮาก็เลยเอา
ค่ะ
20
อืม
เอา35งวด จับคู่561นี่แหละ
ค่ะ
งวดที่30มันเดินงวดที่แล้วมันได้894นะ มันก็เดินของมันอยู่
โอ้งวดนี้561มันบ่ค่ะ
มาตัว แม่น
อืม อันนี้งวดที่30นะคะท่านผู้ชม
นั่นแหละเขาเอาตามสถิติ
เลขติดคือ 561ใช่ไหมคะ
เลขติดตัวนี้เดินดีอยู่137ตรงไหนมันหลุดงวดที่ผ่านมา
561 อื
นั่นแหละตัวนั้นแหละผ้ามูได้ 38837447
ม ค่ะ 2348นี่คืออย่างปู
เลขติดมันคือกัน
อ๋อเลขติดคือกันอันนี้งวดที่ 35
ตัวมา10หน่วยนะบ่ปักหลัก
มา10หน่วย
ล่างเลขล่างตัว
10หน่วยล่าง2348นี่คือ หน่วยล่าง
มันมาเป็นหน่วยล่างนะมันต้องเป็น
เสียงโทรศัพท์ให้ลูกลดเสียงลง โอ้บ่โอ้ของหลวงปู่
ไม่จะส่งข้อความมา
561นี่คือบนบ่ปู
561มาตัวล่างเลขวิ่งก็
โอ้มาตัวล่าง
เอาตัวนี้เป็นวิ่ง
561มาตัวล่าง
เอามาจับคู่กับตัวที่แรกนี่แหละ
อ๋อ
นั่นแหละ กับงวดที่35เขานี่แหละ
ค่ะอันนี้เอาสองอย่างนี้มาจับคู่กันเนาะ
แม่น สถิติที่เขาจับคู่แล้วมันเลยเป็น งวดที่30นะ
อืม งวดที่ 30 นี่นะคะจับคู่ก็ได้ตามนี้
เอากัน
มุนในจังหน่อยนะคะหลวงปู่บ่ทันได้อันนี้
ภา <laughs> ษา เขี่ยจับอันนั้นอยู่
บ่ทันได้เคี่ยวบ่ทันได้จับ ก็จะเป็น 2552 2112 3663 3113 2662 4114 8118นะคะ
ยังบ่ทันได้คัด
นี่นะคะ
เฮาบ่ทันได้คัดเน้น
บ่ทันได้คัดค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อันนี้คือสุดเต็ม
อันนี้คือสูตรเต็มนะคะ
เดินมา29งวด งวดนี้เป็นงวดที่30
งวดนี้เป็นงวดที่ 30เนาะค่ะเนาะ
เฮาว่ามันเดินหลายเฮาเพิ่นบ่กล้าไปวิ่งไปเน้นมัน
ค่ะ ปูงวดนี้เน้นๆเด้อปูเอาให้ดังอีกเลย
แม่น เอาให้ได้ ตังเลยงวดนี้
ใช่ค่ะ เอาให้รวยไปเลย เอาให้รวยไปเลย
ค่ะนี่คือตัวเลขชุดเต็มของปู่ 40 นะคะท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชม ได้พิจารณานะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับ
เต็ม
อันมีอาจารย์หนึ่งเพิ่น
ชมนะคะ หลวงปู่ก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ
ส่งมาให้หนูออก
ขอให้ท่านผู้ชมที่เขามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาด
ช่องให้ แกจะทำเป็น3 ตัว แล้วเข้าตรงๆเลยนะ FC ได้ผู้ละบาท 2 บาทเขาเจ้าบ่ค่อยเล่นหลายเนาะเพราะว่ามันหลายตัว
ข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะมาตามหลวงปู่ 40 ให้
แต่ว่ามันก็เข้างวดที่แล้วนะเข้าโต๊ด งวดนี้เข้า 258 ตรงๆเลย
อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเที่ยวนี้หลวงปู่เพิ่นจะให้ชุดเต็มไปก่อนเที่ยวต่อไปเพิ่นจังสิวงให้เพิ่นจังสิคัดให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
นี่เรื่องงวด เลขนิมิตนี่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้
เลขนิมิตงวดที่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน
มันหนึ่งบ่เข้าเห็นบ่
ขอให้มีเงินทองใส่เต็มกระเป๋าอึงตึงเด้อค่ะท่านผู้ช้ม
โอ
955
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ